ใส่อันซี้นแห้งเฮาซอยลงไปเนาะนี่ ลงไปเลย ก็ใส่มะเขือพร้อมเลยพี่น้อง เพราะมะเขือเพิ่นก็สุก นานสุกอยู่ ก็ใส่มะเขือแล้วก็ซี้นแห้งพร้อมกันเลย นี่ ถ้าให้แต่มะเขือเพิ่นเปื่อยจักหน่อยแล้วก็เป็น สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว มื้อนี้สาวลาวพามาเฮ็ดอีหยังพี่น้อง นี่ แทน ซี้นแห้งเนาะ ที่เฮาเฮ็ดไว้หั่นล่ะ เป็นซี้นงัว หอมขนาด หอมกระเทียม แล้วก็อันหัวสิงไค นี่ ใส่หลายแหน่จักหน่อย ปิ้งใบข้าวก็แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่สาวลาวสิมาพามาเฮ็ดเอาะเนาะ เอาะซี้นแห้งใส่มะเขือ พี่น้องไผเคยกินบ่ มาเด้อ สาวลาวสิเฮ็ดให้ซีมเนาะ <laughs> มาซีมเด้อ ค้างหม้อละ อันดับแรกเฮาก็มาทุบหัวสิงไคใส่ก่อนเลยเนาะ น้ำเฮาเริ่มฮ้อนละ หัวสิงไคไปเลย มาพี่น้อง มานี่ มาตำมันเครื่องใส่เนาะ ตำหอมแดงใส่ มะเขือใส่ สามารถเฮ็ดได้หลายแนวเนาะ ซี้นแห้งนี่ก็ หรือว่าเฮาสิปิ้งกินซื่อๆก็ได้ สิมาเอาะมาแกง เฮ็ดได้เบิดเลย ใส่มะเขือลงไป ตำบัดนี้พี่น้อง ลมวูดๆอยู่พี่น้องเอ้ย ลมแรงเนาะ บ่แม่นลมหนาวแล้วเด้ เข้าสู่หน้าฮ้อนแล้วเด้พี่น้อง ຮຽບຮ້ອຍ ໃສ່ໝໍ້ເລີຍ. ໂອ້ ເຮັດແຂນແມ່ນາກເອົາ ໄກແທ້ໝໍ້ກໍໄດ້. ນີ້ ນ້ຳໃກ້ຟົດລະ ເຮົາກໍຊິມາຊອຍຊີ້ນໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ເນາະ ຊອຍຊີ້ນໃສ່ເນາະບັດນີ້. ເອາະຊີ້ນແຫ້ງແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິເປັນໝູກໍໄດ້ເນາະ ເຮົາເຮັດແຫ້ງແລ້ວເຮົາກໍເອົາມາເອາະນະ. ເປັນຫຍັງຄືເອາະ ຄືບໍ່ປີ້ງກິນມັນແລ້ວ <laughs> ປີ້ງໃຫ້ມັນເປືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດແບບນີ້ມັນປະຢັດດີເນາະ ຊີ້ນແພງເຮີ້ຍ. ເຮັດອັນແບບນີ້ມັນກໍຈັ່ງໄດ້ກິນຫຼາຍຄົນເນາະ ກິນອີ່ມເບິດເຮືອນນະ. ເອາະໃສ່ມະເຂືອຫຼາຍ ແລ້ວກໍໃສ່ວິນຍານຊີ້ນເອົາ. <laughs> ກໍຄືອັນ ບາງຄົນເພິ່ນກໍມັກກິນເນາະ ຖ້າວ່າບໍ່ປະຢັດກໍ ເຂົາກໍມັກກິນຢູ່ແລ້ວບາງຄົນນະ. ສາວລາວເຄີຍກິນແຕ່ນ້ອຍເນາະ ເອາະຊີ້ນແຫ້ງນີ້ແຊບແທ້ເດ້. ເວລາເຮົາປຸງ ບໍ່ໄດ້ປຸງອັນເຄັມຈັດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍປຸງແບບກາງໆ ລົດຊາດກາງໆ ເພາະວ່າເຮົາຊິເອົາມາເອາະ ມາອ່ອມ ມາແກງ ເຮົາກໍຕ້ອງປຸງເຄື່ອງເພີ່ມອີກແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຖ້າວ່າເຮົາປຸງເຄັມຫຼາຍມັນກະຊິບໍ່ແຊບ ເຮົາຕ້ອງມາປຸງປາແດກແປ້ງນົວເພີ່ມອີກ ເຮົາກໍເລີຍແບບເຮັດລົດຊາດອ່ອນໆໄວ້. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ກໍຊອຍມະເຂືອໃສ່ເນາະ. ຢູ່ໃສລະ ນ້ຳ ລ້າງນ້ຳກ່ອນ.
สาวเพียวบ่ว่า เจ้าคือเหลืองเอิ้มเติมคัก <laughs> มื้อนี้เหลืองขนาด สีเหลืองเป็นสีอันเฮ็ดเบิ่งแล้วสบายตาสำหรับอันสาวเพียวได๋ คนอื่นบ่ฮู้จัก สาวเพียวเป็นคนมักอันสีสดใสเนาะ เครื่อง สีเหลือง มัก ค่อนข้างมักสีเหลืองอยู่เด้ แต่ก็บ่ค่อยได้ใส่ <laughs> มื้อนี้เจ้าคือเหลืองเอิ้มเติมคักแท้บ่ พี่น้อง ไผเคยกินเมนูนี้ คอมเมนต์มาแหน่เด้อ เอาะซี้นแห้ง ก็คือสิเคยแล้วเนาะพี่น้อง ทางอันพี่น้องฝั่งไทยเนาะ พี่น้องมาปรุงเด้อบัดนี้เด้อ น้ำเฮาฟดละ โอ้ย น้ำปลาแดกข้อยไปไสละ กินดุหลาย เหลือแต่ตอน น้ำเหี่ยเบิดละ ใส่อย่างละนิดละหน่อย บ่น้อยแหละ เห็นเจ้าใส่แต่ละเทื่อ อย่าปากแม่ เห็นว่าก็ได้ สิเบิดแล้วบ่ ปลาแดกก่อน แซ่บหลาย ใส่รสดีจักหน่อย เพราะว่าซี้นเฮาก็มีรสชาติอยู่แล้วเนาะ ปรุงหลายพัดเอ็มซะละ เอ้า แป้งนัวหน่อยนึง อ๋อ มาเฮาบัดนี้ ใส่อันซี้นแห้งเฮาซอยลงไปเนาะนี่ ลงไปเลย ก็ใส่มะเขือพร้อมเลยพี่น้อง เพราะมะเขือเพิ่นก็สุก นานสุกอยู่ ก็ใส่มะเขือแล้วก็ซี้นแห้งพร้อมกันเลย นี่ ถ้าให้แต่มะเขือเพิ่นเปื่อยจักหน่อยแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย บ่ได้ยากเลย <laughs> อาหารลาวเฮาเนาะ ปรุงง่ายๆ กินง่ายๆ เอ้า งวมฝาไว้พี่น้องบัดนี้ ไปเด็ดผักไว้ใส่ พี่น้อง มาเด็ดผักนำบัดนี้ ล้างพร้อมเด็ดพร้อมเลย ใช่ ผักเฮาก็บ่มีหยังหลายละ ผักนางตู้นี่ล่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน บางคนอาจจะเคย บางคนอาจจะบ่เคยเนาะ อากาศฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย สวยมาแฮงฮ้อน ควัน <laughs> จักหน่อยนี่เป็นยามอันนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย ยามแมงไม้เด้อ ผู้ใดมักกินแมงนะ แมงจีนูน แมงจุจี้ แมงจุจี้กับแมงจีนูนนี่ อันใดแซ่บกว่ากันพี่น้องว่า สาวลาวมักกินแมงจุจี้ <laughs> อยู่นำ <laughs> ของขี้ควายแซ่บหลาย สิพาพี่น้องไปก้านแมงจุจี้เด้อพี่น้องนะ ถ้าให้ฝนมาจักหน่อยกะ เพิ่นก็เริ่มมีเนาะ เพิ่นว่าถ้าฝนตกแล้วเพิ่นสิเริ่มเต็มแม่นบ่แมงจุจี้ มันก็สิมัน เอา เฮียมห้อยแล้วบ่ ฝาหม้อก็เต้นระบำอยู่บัดนี้ ถ้าสักครู่ พี่น้องนั่งเฝ้าหม้อจะก่อย <laughs> นี่แหละ แต่ละมื้อก็นั่งแต่เฝ้าหม้อ เฝ้าแต่เตาอยู่นี่แหละ เอ้ย ควันเด้ เทวดาเอ้ย มา ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่เอาอั่วลงไอ จะแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ ใครเคยกินเมนูนี้ แสดงตัวด่วน ข้าวคั่วก็เหลือน้อยเดียว ก็จะจ่งไว้หยัง ซีมเบิ่งดูบัดนี้ มันสิเบี้ยอยู่บ่ พอดีเลย ซี้นเพิ่นก็มีรสชาติแล้วเนาะ เฮาบ่ได้ปรุงหลาย พอดี พอดี ใส่ผักนางตู้ลงไปเลยเนาะ เนาะ นี่ ลงไป หอมขนาด มาพี่น้องมากินนำกัน ฝนตกทางอื่นบ่ บัดครึ้มบัดอันนั้นอยู่ ทางประเทศไทยฝนตกอยู่บ่น้อพี่น้อง นี่ จะแซ่บขนาด เอาเหี่ยมห้อยมันบ่ได้ยากเนาะ ซี้นกะแห้งแล้วเพิ่นกะสุกไว มะเขือมะหยังกะสุกเรียบร้อย เฮากะสิมาปรุงเนาะบัดนี้เนาะ แล้วกะมากิน ปิดยากค่ะ กระปุกปลาแดกก็ได้ ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ ມາຕັກບາດນີ້ ນີ້ ຄວັນຕວດໆ <laughs> ແຊບຂະໜາດນະແບບນີ້ ບໍ່ໄດ້ກິນດົນເລີຍພີ່ນ້ອງ ເອາະຊີ້ນແຫ້ງເນາະ ຊີ້ນມັນແພງນະ ດົນໆກິນເທື່ອໜຶ່ງເອົາ ກິນດຸຫຼາຍ. ມາພີ່ນ້ອງ ມານີ້ ກິນນຳກັນ ມາເດີ ມາເດີ ມາເດີ. ນີ້ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ ແນວກິນເຮົາກະງ່າຍໆ ຕາມສະໄຕສາວລາວລະ ແນວກິນງ່າຍຕາຍຍາກເຮົາ. ອ້າຍ ແຊບ ສົດແຕ່ນ້ຳມັນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ທອດຣີເທນເນີ ມັນຊິຫຍ້ຳບໍ່ໄດ້. ຫັ້ນແຫຼະ ກະເຮົາກະມາທັກທາຍພີ່ນ້ອງຄືເກົ່າເນາະ ເຮັດແນວຢູ່ແນວກິນຄືເກົ່າ ລະໃຜເຄີຍກິນເມນູນີ້ກະຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວລາວເນາະຈ້າ. ແລະສາວລາວກະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເອື້ອຍອ້າຍທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ສູ້ວຽກສູ້ງານ ແລ້ວກະມີກຳລັງແຮງໃຈສູ້ຕໍ່ໄປນະພີ່ນ້ອງ. ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຢ່າລືມກົດກະດິ່ງເດີຈ້າ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາໃໝ່ກະຝາກຊ່ອງນ້ອຍໆ ຊ່ອງບ້ານໆນີ້ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.